สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ KruSa อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
อ่าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ อ่าเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ แรงนะคะที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ภาพตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะอ่านักเรียนเห็นไหมคะ ผู้ชายนะคะที่กำลังผลักรถนะคะผลักรถยนต์นะคะเพื่อให้รถยนต์เคลื่อนที่เห็นไหมคะเขากำลังออกแรงกระทำต่อวัตถุนะคะวัตถุนั้นก็คือรถยนต์นะคะหรืออย่างเช่นเด็กชายคนนี้นะคะกำลังออกแรงเตะฟุตบอลนะคะทำให้วัตวัตถุเคลื่อนที่ก็คือฟุตบอลเคลื่อนที่นั่นเองนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่คุณครูนำมาให้พวกเราได้ดูนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของ การหาแรงลัพธ์นะคะของแรงหลายๆแรงนะคะในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุนะคะเป็นยังไงนะคะแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะอาจจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้นะคะโดยนะคะจากที่วัตถุนั้นนะคะ ออยู่นิ่งนะคะเริ่มเคลื่อนที่นะคะหรือวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นะคะทำให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรืออาจจะเคลื่อนที่ช้าลงหรือทำให้หยุดนิ่งเลยก็ได้หรืออาจจะทำให้อ่ามันเปลี่ยนทิศทางนะคะทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนทิศทางนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะแรงยังทำให้วัตถุนะคะเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็ขนาดได้อีกด้วยนะคะเด็กๆอ่าเราไปดูกันเลยนะคะตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะภาพที่หนึ่งนะคะเห็นไหมคะเขาออกแรงทำอะไรคะบีบถูกไหมคะออกแรงบีบออกแรงนวดนะคะนวดแป้งทำขนมนะคะทำให้แป้งนั้นทำไมคะเปลี่ยนรูปร่างหรือว่าเปลี่ยนขนาดได้นั่นเองนะคะส่วนภาพที่สองเป็นตัวอย่างของการทำอะไรลูกการปั้นถูกไหมคะการปั้นโอ่งปั้นแจกันนะคะเครื่องปั้นดินเผาต่างๆพวกนี้นะคะก็ออกแรงกระทำต่อวัตถุเช่นกันนะคะออกแรงปั้นออกแรงดึงออกแรงจัดทรงนะคะทำให้เกิดเป็นรูปร่างนะคะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราต้องการได้นั่นเองนะคะเห็นไหมเขาบอกว่าการออกแรงในการดึงนะคะหรือผลักวัตถุใดวัตถุหนึ่งนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นไงคะมีแรงมากระทำเพียงแรงเดียวนะอาจจะมีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุนั้นนะเราจึงนะจะต้องมีวิธีการหาแรงลัพธ์นะคะของแรงที่มากระทำนั้นนะคะหาได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่านะคะเราจะมีกรณีอยู่นะคะเมื่อเมื่อออกแรงนะคะสองแรงถ้ามีแรงสองแรงนะคะมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันนะคะเด็กๆดูนึกภาพไปด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูภาพอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ มีแรงสองแรงนะคะมากระทำในทิศทางเดียวกันนะผลของแรงลัพธ์นะคะก็คือการเอาผลรวมของแรงลัพธ์ทั้งสองนะคะมารวมกันนั่นเองนะคะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศเดียวกันกับแรงที่มากระทำนะอันนี้กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองนะคะ เมื่อมีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศตรงกันข้ามทีนี้เป็นทิศตรงกันข้ามนะคะผลของแรงลัพธ์ก็คือแรงที่ทำอะไรคะถ้ามันตรงกันข้ามเราเราต้องเอามาทำการหักล้างถูกไหมนะคะหักล้างระหว่างแรงทั้งสองแรงนะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปในทิศที่เป็นไงคะทิศที่ อ่าทิศที่มีแรงมากกว่านั่นเองโอเคไหมคะ ต่อไปนะคะเมื่อออกแรงสองแรง ที่เท่ากันนะกรณีที่สามนะที่เท่ากันนะมากระทำต่อวัตถุในทิศตรงกันข้ามนะทีนี้ตรงกันข้ามนะตรงกันข้ามแต่ออกแรงเท่ากันทั้งสองแรงผลของแรงลัพธ์ก็คือแรงที่ทำอะไรคะทั้งสองนั้นหักล้างกันหมดนั่นเองเพราะนั้นแล้วถ้าหักล้างกันหมดนะคะแรงเท่ากันทั้งสองฝั่งเลยก็จะทำให้วัตถุเป็นยังไงคะ อ่าวัตถุก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองโอเคไหมคะอ่าเด็กๆจำสามกรณีนี้ไว้นะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างเนาะอ่าผลของแรงลัพธ์เราเรียกมันว่าแรงรับนั่นเองโอเคไหมคะคำว่าแรงลัพธ์ก็คือผลของแรงลัพธ์นะคะ นี่นะคะเด็กๆมาดูนะคะเราจะใช้นะคะในการเขียนแผนภาพแสดงแรงที่มากระทำต่อวัตถุ นะคะ เราจะใช้ลูกศรแทนนะคะให้โดยที่ให้หัวลูกศรแสดงทิศทางของแรงนะคะจำไว้นะคะใช้หัวลูกศรนะคะแสดงทิศทางของแรงส่วนความยาวของลูกศรแสดงค่าหรือขนาดของแรงโดยที่ถ้าเราออกแรงมากลูกศรก็จะเป็นยังไงคะถ้าขนาดของแรงเยอะแรงมากลูกศรก็จะยาวถูกไหมคะลูกศรก็จะยาวแต่ถ้าออกแรงน้อยลูกศรก็จะสั้นและถ้าออกแรงเท่ากันลูกศรก็มีขนาดเท่ากันอันนี้เด็กๆจะต้องได้เขียนแผนภาพนะคะในแบบฝึกหัดด้วยนะนะคะอ่าดูภาพที่หนึ่งเห็นไหมคะเด็กชายคนนั้นทำอะไรลูกเปิดหน้าต่างเขาออกแรงกระทำต่อต่อหน้าต่างหน้าต่างก็คือวัตถุถูกไหมออกแรงกระทำต่อวัตถุนะคะโดยโดยการ ดึงนะคะดึงหน้าต่างด้วยแรงน้อยเห็นไหมคะก็ใช้ลูกศรนะคะ แสดงทิศทางนะคะเห็นไหมดึงดึงก็คือดึงเข้ามาหาตัวเขาใช่ไหมคะลูกศรก็ชี้เข้ามาหาตัวเขานะคะแล้วก็ลูกศรสั้นก็คือออกแรงเป็นไงคะออกแรงน้อยนั่นเองนะคะอ่าคนที่สองภาพที่สองเด็กชายกำลังทำอะไรลูกกระทำต่อวัตถุวัตถุนั้นก็คือตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าออกแรงผลักตู้นะคะด้วยแรงที่มากเป็นไงคะเวลาเราเขียนลูกศร อ่าลูกศรต้องไป ทางด้านหน้าถูกไหมเพราะเขากำลังผลักนะคะทิศทางไปข้างหน้าผลักตู้ด้วยแรงที่เป็นไงแรงมากลูกศรก็จะยาวโอเคไหมคะพอเข้าใจเนาะอ่ะทีนี้ไปต่อนะคะ อ่าทีนี้ดูนะคะภาพที่หนึ่งภาพกอนะคะรถเคลื่อนที่ได้เร็วนะคะทำไมรถถึงเคลื่อนที่ได้เร็วนักเรียนดูนะคะอ่าบอกได้หรือไม่ว่านะคะภาพใดใช้แรงในทิศเดียวกันและภาพไหนใช้ แรงในทิศตรงกันข้าม นะคะเราจะดูจากไหนลูกดูจากลูกศรเพราะลูกศรจะเป็นไงคะเวลาเราเขียนจะแสดงนะคะแสดงทิศทางการออกแรงถ้าทิศเดียวกันลูกศรก็ต้องไปทางเดียวกันเห็นไหมภาพกอนะคะเด็กชายสองคนกำลังผลักรถนะไปในทิศเดียวกันนะคะ อ่าส่วนทำให้อะไรคะทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ได้เร็วเพราะมันมีแรงสองแรงมากระทำนะคะ ต่อไปภาพที่ภาพขอนะคะ รถ รถเข็นเห็นไหมคะรถเข็นเขากำลังเข็นนะคะเสร็จแล้วเด็กชายทั้งสองคนเนี่ยเขายืนตรงกันข้ามถูกไหมคนหนึ่งทำไงคะคนหนึ่ง ผลักถูกไหมคนหนึ่งเข็นไปข้างหน้า นะคะผลักไปนะคะและอีกคนหนึ่งก็ผลักไปเช่นกันนะคะเขาอยู่ตรงกันข้ามเห็นไหมคะวัตถุรถก็จะเป็นไงคะเคลื่อนที่ได้ช้าหรือถ้าเขาออกแรงเท่ากันวัตถุก็จะไม่เคลื่อนที่รถก็จะไม่เคลื่อนที่นะคะรถเข็นก็จะไม่เคลื่อนที่เพราะทิศทางของแรงนะคะเป็นไงคะตรงกันข้ามเห็นไหมลูกศรชี้เข้าหากันเนี่ยนะคะ อ่า โอเคนะคะผ่านนะ อ่าคุณครูจะไปแบบเร็วๆเลยนะคะตัวนี้ไม่ไม่ยากพวกเราน่าจะเข้าใจได้ง่ายเนาะอ่าทีนี้ดูนะคะมันจะมี อุปกรณ์นะคะที่ใช้นะคะในการ วัดขนาดของแรงนะคะเราจะใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะวัดแรง ซึ่งแรงเนี่ยมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะซึ่งเราจะเรียกหน่วยของแรงว่านิวตันนะตามชื่อของ คนที่ค้นพบนะคะใครเอ่ยจำได้ไหมนะคะคนที่ค้นพบ แรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็เป็นผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับแรงแล้วก็การเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะชื่ออะไร เซอร์ไอแซคนิวตันถูกต้องนะคะเด็กๆนะคะก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะเราจะตั้ง ตั้งตามตามชื่อของเขานะคะก็คือนิวตันนะคะเรียกเป็นหน่วยของแรงนะคะแรงนะจำไว้นะคำนี้นะแรงมีหน่วยเป็นนิวตันโอเคเป็นไงบ้างนะคะสำหรับในเรื่องของการ ออกแรงการกระทำต่อวัตถุพอได้เนาะนะคะทีนี้คุณครูจะให้พวกเราไปดูนะคะแบบฝึกหัดแรก ง่ายๆนะคะที่คุณครูให้ไปนะคะอ่ะดูนะแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนบอกการกระทำ และลักษณะของแรงที่กระทำต่อวัตถุในภาพ อย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะคะ การกระทำคือเขากำลังกระทำอะไรกับ กับวัตถุวัตถุคืออะไรคะวัตถุก็คือฟุตบอลถูกไหมนะคะเด็กชายคนนี้ทำอะไรกับวัตถุนะบอกการกระทำก็คือทำอะไรคะอ่าเด็กชายหรือนักเรียนผู้ชายคนนี้เตะฟุตบอลนี่คือการกระทำนะคะเตะฟุตบอลลักษณะของการออกแรงกระทำต่อวัตถุออกแรงยังไงคะ ออกแรงเตะถูกไหมอ่าออกแรงเตะทำให้ฟุตบอลเคลื่อนที่นั่นเองนะคะง่ายไหมคะ เอาง่ายๆแบบนี้แหละนะคะให้นักเรียนตอบมานะคะข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าและก็ข้อที่หกนะคะ อ่าง่ายๆให้พวกเราตอบคำถามให้ครบทั้งหกข้อนะคะในชั่วโมงนี้คุณครูก็นะคะจะให้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการหาแรงลัพธ์นะคะที่ยากขึ้นกว่านี้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะนั้นเวลาที่เหลือนะคะหลังจากดูคลิปจบแล้วก็ให้เด็กๆทำใบงานที่หนึ่งนี้ให้เสร็จนะคะแล้วเราเจอกันใน สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ